เวลาเราอยู่กับสิ่งที่เราชอบนะครับผมเนาะก็ มาทุกวันแบบนี้ครับผมเข้ามาทุกวันแบบนี้แหละก่อนจะไปอาบน้ำทำงานนะครับผมก็จะมาเดินเล่นเดินดูนู่นดูนี่นะครับผม มาฟังเสียงนก <laughs> ช่วงเช้าๆครับผมเนาะมีความสุขนะครับผมได้ยินเสียงนกไหมครับนะครับผมเนาะโอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวจะกราบบริสุทธิ์ครับช่วงเช้าๆครับผมเนาะก่อนจะไปทำงานนะครับผม ในสวนก็มีความร่มรื่นดีนะครับผมเนาะ ได้อยู่กับธรรมชาติได้อยู่กับ บ้านนะครับผมเนาะบ้านนอกของเราก็ประมาณนี้ครับผมไม่มีอะไรมากมายเนาะ ก็ เลิกงานมาก็มาเดินเล่นอยู่ที่สวนครับผมเช้ามาก็มาเดินเล่นอย่างนี้เลยครับผมเนาะก็ มีความสุขดีครับผมได้ตื่นเช้าขึ้นมาอยู่กับ ได้อยู่กับปลูกสวนให้เป็นป่านะครับผมเนาะทำสวนของเรา ให้เป็นป่าครับเนาะมาสูดอากาศ บริสุทธิ์ช่วงเช้าๆครับผม เวลาเราอยู่กับสิ่งที่เราชอบนะครับผมเนาะก็ มาทุกวันแบบนี้ครับผมเข้ามาทุกวันแบบนี้แหละก่อนจะไปอาบน้ำทำงานนะครับผมก็จะมาเดินเที่ยวครับผมปีที่แล้วฝนไม่ตกนะครับผมปีนี้ฝนตกดีครับผมก็ ไก่ขันช่วงเช้าๆครับผม <laughs> นกร้องตอนเช้าๆก็มีความสุขครับผมมาฟังเสียงนกครับผมเนาะก็มาเดินเล่น มาสูดธรรมชาติครับผมได้อยู่กับ ได้อยู่กับสิ่งที่เรารักเราชอบนะครับผมเนาะก็ มีความสุขดีนะครับผม ธรรมชาติครับผมได้อยู่กับ ได้อยู่กับสิ่งที่เรารักเราชอบนะครับผมเนาะก็ มีความสุขดีนะครับผม อีกสักหน่อยก็คงจะได้กินนะครับผมเนาะก็ ไปอาบน้ำทำงานแล้วนะครับผมเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กันด้วยดีตลอดมาครับขอบคุณครับผม น้อยหน่าก็ติดลูกเยอะนะครับผมเนาะ เข้ามาร่มรื่นนะครับผมที่สวนหลังบ้านครับผม หน้าฝนด้วยเนาะช่วงนี้น้อยหน่าก็เริ่มโตแล้วครับผมจากที่ทำคลิปก่อนนั้นเพิ่งจะเริ่มติดลูกนะครับผม <laughs> ก็เริ่มโตเยอะแล้วนะครับผมเนาะก็ อากาศบริสุทธิ์ครับช่วงเช้าๆครับผมเนาะก่อนจะไปทำงานนะครับผม ในสวนก็มีความร่มรื่นดีนะครับผมเนาะ ไก่ขันช่วงเช้าๆครับผม <laughs> นกร้องตอนเช้าๆก็มีความสุขครับผมมาฟังเสียงนกครับผมเนาะก็มาเดินเล่น มาสูดอะไรหนาก็เริ่มโตแล้วครับผมจากได้ทำคลิปก่อนนั้นเพิ่งจะเริ่มติดลูกนะครับผม <laughs> ก็เริ่มโตเยอะแล้วนะครับผมเนาะก็ ก็นี่ครับเนาะ ยังมีน้ำตามใบไม้อยู่เลยนะครับผมเนาะมาฟังเสียงนกเสียง ปีนี้ น้อยนาก็ ติดลูกเยอะมากนะครับผมเนาะ ไม่เหมือนปีที่แล้วเนาะโอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวจะ ปีนี้ น้อยนาก็ ติดลูกเยอะมากนะครับผมเนาะ ไม่เหมือนปีที่แล้วอีกสักหน่อยก็คงจะได้กินนะครับผมเนาะก็ โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวจะเลิกงานมาก็มาเดินเล่นอยู่ที่สวนครับผมเช้ามาก็มาเดินเล่นอย่างนี้เลยครับผมเนาะก็ มีความสุขดีครับผมได้ตื่นเช้าขึ้นมาอยู่ก็ได้อยู่กับน้อยหนาก็เริ่มโตแล้วครับผมจากได้ทำคลิปก่อนนั้นเพิ่งจะเริ่มติดลูกนะครับผม <laughs> ก็เริ่มโตเยอะแล้วนะครับผมเนาะก็ อีกสักหน่อยก็คงจะได้กินนะครับผมเนาะก็ ก็ นี่ครับเนาะ ยังมีน้ำตามใบไม้อยู่เลยนะครับผมเนาะมาฟังเสียงนกเสียง บรรยากาศก็ดีครับผมช่วงเช้าหลังจากฝนตกนะครับ ผมก็มาเดินเล่นอย่างนี้ครับผมเช้าเย็น <laughs> เอ้วครับผมปีที่แล้วฝนไม่ตกนะครับผมปีนี้ฝนตกดีครับผมก็ ปลูกสวนให้เป็นป่านะครับผมเนาะทำสวนของเรา ให้เป็นป่าครับเนาะมาสูดอากาศ บริสุทธิ์ช่วงเช้าๆครับผม ตกครับผมเนาะพาเพื่อนๆมาเดินเล่นอยู่ในสวนนะครับ กับบรรยากาศดีๆครับผม น้อยหนาก็เริ่มโตแล้วครับผมจากได้ทำคลิปก่อนนั้นเพิ่งจะเริ่มติดลูกนะครับผม <laughs> ก็เริ่มโตเยอะแล้วนะครับผมเนาะก็ สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเดินเล่นอยู่ในสวนนะครับผม หลังจากเมื่อคืนฝนอากาศบริสุทธิ์ครับช่วงเช้าๆครับผมเนาะก่อนจะไปทำงานนะครับผม ในสวนก็มีความร่มรื่นดีนะครับผมเนาะ เอ้วครับผมปีที่แล้วฝนไม่ตกนะครับผมปีนี้ฝนตกดีครับผมก็ อากาศบริสุทธิ์นะครับผมเนาะมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับผม อากาศบริสุทธิ์ครับช่วงเช้าๆครับผมเนาะก่อนจะไปทำงานนะครับผม ในสวนก็มีความร่มรื่นดีนะครับผมเนาะ ร่มรื่นมากๆครับผม เข้ามาสวนที่ไรก็มีความสุขทุกครั้งนะครับผม <laughs> มีความสุขเนาะเอ้วครับผมปีที่แล้วฝนไม่ตกนะครับผมปีนี้ฝนตกดีครับผมก็ ฝนตกมาตอนเช้าอากาศก็สดชื่นนะครับผมเนาะพาเพื่อนๆมาเดินเล่นนะครับเนาะ เรียกว่าธรรมชาติบำบัดนะครับผม <laughs> มาสูด ร่มรื่นมากๆครับผม เข้ามาสวนที่ไรก็มีความสุขทุกครั้งนะครับผม <laughs> มีความสุขเนาะ ปีนี้ น้อยนาก็ ติดลูกเยอะมากนะครับผมเนาะ ไม่เหมือนปีที่แล้วน้อยนาก็เริ่มโตแล้วครับผมจากที่ทำคลิปก่อนนั้นเพิ่งจะเริ่มติดลูกนะครับผม <laughs> ก็เริ่มโตเยอะแล้วนะครับผมเนาะก็ อากาศบริสุทธิ์นะครับผมเนาะมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับผม อากาศบริสุทธิ์ครับช่วงเช้าๆครับผมเนาะก่อนจะไปทำงานนะครับผม ในสวนก็มีความร่มรื่นดีนะครับผมเนาะ ปลูกสวนให้เป็นป่านะครับผมเนาะทำสวนของเรา ให้เป็นป่าครับเนาะมาสูดอากาศ บริสุทธิ์ช่วงเช้าๆครับผม เลิกงานมาก็มาเดินเล่นอยู่ที่สวนครับผมเช้ามาก็มาเดินเล่นอย่างนี้เลยครับผมเนาะก็ มีความสุขดีครับผมได้ตื่นเช้าขึ้นมาอยู่กับ ได้อยู่กับเล่นเดินดูนู่นดูนี่นะครับผม มาฟังเสียงนก <laughs> ช่วงเช้าๆครับผมเนาะมีความสุขนะครับผมได้ยินเสียงนกไหมครับนะครับ ไก่ขันช่วงเช้าๆครับผม <laughs> นกร้องตอนเช้าๆก็มีความสุขครับผมมาฟังเสียงนกครับผมเนาะก็มาเดินเล่น มาสูด อากาศบริสุทธิ์นะครับผมเนาะมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับผม ถ้าเราอยู่กับสิ่งที่เราชอบนะครับผมเนาะก็ มาทุกวันแบบนี้ครับผมเข้ามาทุกวันแบบนี้แหละก่อนจะไปอาบน้ำทำงานนะครับผมก็จะมาเดินเที่ยวครับผมปีที่แล้วฝนไม่ตกนะครับผมปีนี้ฝนตกดีครับผมก็ ได้อยู่กับธรรมชาติได้อยู่กับ บ้านนะครับผมเนาะบ้านนอกของเราก็ประมาณนี้ครับผมไม่มีอะไรมากมายเนาะ ก็ สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเดินเล่นอยู่ในสวนนะครับผม หลังจากเมื่อคืนฝน ร่มรื่นมากๆครับผม เข้ามาสวนที่ไรก็มีความสุขทุกครั้งนะครับผม <laughs> มีความสุขเนาะเล่นเดินดูนู่นดูนี่นะครับผม มาฟังเสียงนก <laughs> ช่วงเช้าๆครับผมเนาะมีความสุขนะครับผมได้ยินเสียงนกไหมครับนะครับ